สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผม Vee Investor นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างรายได้ผ่านกระเป๋า Tronlink นะครับ หรือเป็นการซื้อสัญญาอัจฉริยะของ Ox cash ผ่าน Tronlink Pro นะครับ ที่ผมใช้สร้างรายได้วันละพันนะครับ โดยการทำการตลาดของการขายระบบสัญญาอัจฉริยะนะครับผมอ่าก่อนอื่นก็ต้องมีลิงก์ของผู้แนะนำใช่ไหมครับ ผมก็จะยกตัวอย่างให้ทุกท่านดูนะครับว่าลิงก์ของผู้แนะนำเป็นยังไงนะครับ เขาก็จะส่งมาทางไลน์มั่งนะครับ ทางใต้คลิปที่วางไว้มั่งนะครับ ก็ผมได้ทำการแคปหน้าจอนะครับ หรือว่าคัดลอกลิงก์มาวางไว้ตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลิงก์นะครับ เป็นลิงก์ของผู้แนะนำนะครับ ก็คือผมเอาลิงก์นะครับ มายกตัวอย่างให้ท่านดูก็คือเป็นลิงก์ของผมเองนะครับ ผมก็จะทำการคัดลอกนะครับ หรือทุกท่านที่อยากจะซื้อนะครับ สัญญาอัจฉริยะก็คัดลอกลิงก์นะครับทำการคัดลอกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ผมทำนี้นะครับ ก็คัดลอกไปนะครับ เมื่อคัดลอกนะครับเราก็ทำการคัดลอกนะครับเมื่อคัดลอกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่หน้า Tronlink นะครับมาที่แอป Tronlink นะครับ เมื่อแตะมาที่แอป Tronlink นะครับ หน้าตาของแอป Tronlink ก็จะมาในรูปหน้าแดชบอร์ดของเขานะครับ จะเป็นแบบนี้ ให้เรามาเช็คตรงนี้ครับว่าเรามีจำนวนของเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ ที่จะเข้าซื้อหรือยังนะครับจำนวนที่จะเข้าซื้อครั้งแรกนะครับอย่างเช่นเราจะซื้อตัวสัญญา สองร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ สองร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ของ Ox cash นะครับ ว่าเราต้องเผื่อไปเท่าไหร่นะครับ การเผื่อก็คือเป็นค่าธรรมเนียมของกระเป๋า Tronlink Pro นั่นเองครับ เราต้องเผื่อไปอีก หนึ่งร้อยสิบ เหรียญนะครับหนึ่งร้อยสิบ เหรียญก็รวมกันก็เป็น สามร้อยสิบ เหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับเมื่อเราคัดลอกลิงก์มานะครับ แล้วเราก็มีเหรียญนะครับ เหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราเข้ามาตรงจุดนี้ครับในรูปเข็มนาฬิกานี้นะครับ ที่วงกลมสีแดงนี้นะครับเมื่อเราแตะเข้ามานะครับ แตะเข้ามาแล้วนะครับ เขาจะเด้งมาหน้านี้ครับ เมื่อเด้งมาหน้านี้นะครับ เราจะเห็นช่อง DApp ตรงนี้ครับ ในช่อง DApp ตรงนี้แหละ เราก็เอาลิงก์นะครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับเราแตะให้เราแตะตรงนี้เข้ามาก่อนนะครับ เมื่อเราแตะเข้ามาปั๊บ เขาจะเด้งมาหน้านี้ครับ พอเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เราเอาลิงก์นะครับมาวางนะครับ ก็คือกดกดแช่นะครับ เอามือกดแช่นะครับ เมื่อเราคัดลอกมาแล้วเรากดแช่ถ้าภาษาอังกฤษจะขึ้นคำว่า place นะครับ ก็คือการวาง แล้วถ้าเป็นภาษาไทยก็เขียนคำว่าวางเลยนะครับ เมื่อเมื่อเราวางลิงก์เสร็จนะครับ ลิงก์สีฟ้าเนี่ยจะขึ้นแถบตรงนี้ครับ เป็นแถบตรงนี้ อันนี้อันนี้มาที่ไม่ไม่ใช่หน้าแบบนี้นะครับ ผมสมมุติยกตัวอย่าง จะขึ้นเป็นแถบสีฟ้าด้านล่างนี้นะครับ เมื่อขึ้นแถบสีฟ้าให้ทุกท่านแตะเข้าไปตรงแถบสีฟ้าครับเมื่อแตะแถบสีฟ้าเรียบร้อยนะครับ เขาจะเด้งมาหน้านี้ครับ เมื่อเด้งมาหน้านี้ให้สังเกตตรงสองจุดนี้ครับคำว่า balance กับ เนี่ย restart เอ่อ tension อะไรนี่นะครับอ่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ แต่ก็พอ งมงๆไปได้นะครับอ่างมงๆใช้คำว่างมงๆนะครับ โอเค ก็คือพอเราเห็น สอง อันนี้นะครับ ที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ เรียบร้อยให้เรามากดตรงนี้เลยครับ ตรงคำว่า register นะครับเมื่อเราแตะ register เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับ พอมาหน้านี้นะครับ เขาก็จะบอกจำนวนเห็นไหมครับ จะมี ตัวที่เราเข้าไปก็คือ สองร้อย TRX ใช่ไหม เสร็จแล้วก็จะเป็น ค่าธรรมเนียมใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีจำนวน ที่ การทำธุรกรรมทั้งหมดนะครับ ก็คือต้องเผื่อเหรียญเข้าไปนั่นเองนะครับ เมื่อเราเช็คตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทุกคนมากดที่เครื่องหมายคำว่า confirm นี่ครับ confirm เมื่อแตะ confirm เสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาจะเด้งมาหน้านี้นะครับ หรือก่อนหน้านี้มันจะมี มันจะมีแถบสีฟ้าเขาเขียนว่า continue อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนใส่รหัสกระเป๋านะครับ ใส่รหัสกระเป๋า Tronlink นะครับ Tronlink Pro ที่เราสมัครนะครับ เป็น password นะครับ ใส่ password ที่เราตั้งไว้ตอนที่เราสมัครกระเป๋า Tronlink นะครับ อ่าก็คือใส่ตรงนี้เลยนะครับ ใส่ไปเสร็จแล้วก็จะขึ้นแถบ confirm ตรงนี้ครับ เป็นสีดำๆนะครับ เราก็กด confirm ครับ เมื่อเรากด confirm นะครับ ระบบนะครับจะอัพนะครับ จะอัพ เซิร์ฟเวอร์นะครับ ในส่วนนี้นะครับ อัพเซิร์ฟเวอร์ก็รอครับ รอจนกว่าเขาจะขึ้นมานะครับ ขึ้นขึ้นมาตรงนี้นะครับว่าไอ ตรงนี้นะครับเรียบร้อยขึ้นว่า why do you have complete อะไรอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่า success สำเร็จนะครับ แล้วนะครับ ก็ให้ ทุกท่านนะครับ กดย้อนกลับนะครับ กดย้อนกลับตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรนี้นะครับ กดย้อนกลับออกมานะครับ เมื่อกดย้อนกลับออกมาให้กลับมาหน้านี้ แล้วให้พิมพ์ตรงช่อง DApp นี้นะครับ พิมพ์ตรงช่องนี้ ในช่องนี้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า Ox cash นะครับ ox c a s h อย่างนี้ครับ พอพิมพ์เข้ามานะครับ ก็จะขึ้น คำ Ox cash อยู่ด้านล่างใต้ล่างตรงนี้นะครับ จะสังเกตให้ดูว่าจะเป็นสีฟ้า ให้ทุกคนคลิกเข้าไปครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็จะเด้งมาหน้านี้ นะครับ เมื่อเด้งมาหน้านี้นะครับ จะมี เมนูคำว่า login นะครับ ก็ให้ทุกคนแตะเข้าไปตรงคำว่า login นะครับ login เลย เมื่อแตะ login เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมาหน้านี้นะครับ หน้าถัดไปก็คือหน้านี้นะครับ เมื่อมาเจอหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนเลื่อนนะครับ เลื่อนหน้าจอขึ้นบน เพราะว่า มันต้องเลื่อนนะครับ จนมาเจอเมนูตรงนี้นะครับ จนมาเจอเมนูคำว่า Auto Login เราก็คลิกนะครับ เราก็คลิกตรง Auto Login นี่เลย นะครับ เมื่อเราคลิก Auto Login เรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ ระบบของเราหรือว่าเป็น ไอ ดี ของเราเลยโดยอัตโนมัตินะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็จะเห็น เมื่อเราเลื่อนนะครับ เมื่อเราเลื่อน เลื่อนอจอขึ้นอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็น ว่าเราซื้อไป กี่สล็อตนะครับ อันนี้สล็อตสองร้อยนะครับ ก็ ทุนเริ่มต้นก็คือถูกมากครับ ตีไปเลยเป็นไทยบาทก็อยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับ แต่ผมนะครับผมก็ซื้อหนึ่ง สอง สาม สามสล็อตที่ครั้งเดียวนะครับ ก็ใช้ทุนอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทครับ เสร็จแล้วผมก็มีการแนะนำอันนี้การแนะนำนี่ครับ เดี๋ยวก็ จะมาเล่าอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าการแนะนำไปเนี่ยมันก็จะเกิดรายได้นะครับ แล้วเขาก็จะได้อะไรเราจะได้อะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกที เมื่อเราเข้ามานะครับ เราก็จะเห็น ว่าเราซื้อสล็อตไปแล้วนะครับ ซื้อสล็อตไปถึงสล็อตไหนแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ซื้อมันจะขึ้นคำว่า active นะครับ โอเค ครับสำหรับ การ ที่เรา เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับทำ ธุรกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะเข้าให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเข้าให้ดูเป็นตัวอย่างโดยที่ ผมมาที่แอป Tronlink นะครับ แตะเข้ามานะครับ เมื่อแตะเข้ามานะครับ หน้าตาก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับ เหรียญตอนนี้ก็คือผมมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญแต่ผมจะ มาทำขั้นตอนโดยการที่เราเข้าไปสู่ระบบ Ox cash นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการเข้า คราวนี้เมื่อผมพิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเกิดเป็น history ก็คือประวัติอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือแตะเข้าไปคำว่า Ox cash ได้เลย แล้วผมก็รอสักครู่หนึ่งครับ เขาจะขึ้นมาหน้าตาในลักษณะนี้นะครับ ในลักษณะนี้ พอขึ้นมาแบบนี้นะครับ เขาก็จะหมุนๆนะครับ อยู่ที่เน็ตนะครับ อยู่ที่เน็ต อ่า เสร็จแล้วผมก็เข้ามาคำว่า login นะครับ เห็นไหมครับ พอผมแตะคำว่า login นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน เขาก็จะเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วผมก็เลื่อนขึ้นครับ แบบที่ผมบอกเลยนะครับ เลื่อนขึ้นแล้วก็มา auto login นะครับ เมื่อแตะ auto login นะครับ ให้สังเกตตรงแถบแถบสีนะครับ มันจะมีแถบสีวิ่งอยู่อย่างนี้ครับ ข้างบนนะครับ ตรงตรงนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะ เป็นสีน้ำเงินวิ่งอยู่นะครับ พอแถบสีวิ่งจบนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ ไอ ดี ของเราแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ แถบสีวิ่งจบแล้วครับ ก็จะเป็นอันนี้ก็คือเป็น ไอ ดี ของเรา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาเอ่อ personal link นะครับ personal link ก็คือเป็น personal ที่แนะนำบุคคลให้ซื้อสัญญาอัจฉริยะนะครับ โดยอันนี้ก็เป็น user ของเรานะครับหนึ่ง หนึ่งเอ่อหนึ่งสามสามหนึ่งศูนย์นี่ครับเป็น user ของเรา เสร็จแล้วเราก็ copy ตรงนี้ครับเอาไปนะครับ แนะนำทำการตลาดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วทำการตลาดก็จะเกิดรายได้นะครับที่เข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ แต่ความเสี่ยงก็มีเหตุผลของความเสี่ยงอยู่นะครับ วันนี้นะครับผม Vee Investor นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านใดสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ เพื่อทำการซื้อสัญญาอัจฉริยะ ผมก็จะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับผม